สวัสดีค่ะ แม่หมอเอยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Magic of Love Tarot เวทมนต์แห่งรักศาสตร์แห่งการดูดวงด้วยไพ่ Tarot และไพ่ Oracle แม่หมอกราบขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยนะคะสำหรับทุกๆกำลังใจในการกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามกดแชร์ แล้วก็ทุกๆคอมเมนต์ที่มีปฏิสัมพันธ์กับทางช่อง การดูดวงโดยรวมคำทำนายอาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือคำทำนายอาจจะสลับกลับฝั่งกันได้ระหว่างตัวตนของคุณและเขา แม่หมอก็อยากให้เพื่อนๆรับฟังรับเอาแต่ข้อความที่ดีๆเก็บเอาแต่พลังงานบวกบวกกลับไปเท่านั้น หากฟังสิ่งใดเราเครียดคิดมากไม่ดีต่อใจ ก็ไม่ต้องนำกลับไปนะคะ แม่หมอรับดูดวงส่วนตัวด้วยนะจ๊ะ หากใครสนใจคำทำนายเฉพาะบุคคลอย่างแม่นยำ ก็ติดต่อแม่หมอได้ทางไลน์ตามรายละเอียดใต้ description ขวามือใต้คลิปสัญลักษณ์ที่เหมือนสามเหลี่ยมหัวคว่ำกดลงไปคุณจะเจอรายละเอียดในการติดต่อแม่หมอ คุณจะเจอรายละเอียดอื่นๆที่แม่หมอใส่เอาไว้ให้สำหรับวันนี้แม่หมอจะทำคลิป Random for You หัวข้อเรื่อง ใครกำลังจะเข้ามาเสน่หาลุ่มหลงคุณ วันนี้ใช้ไพ่ชุด Vice Versa Tarot และ Whisper of Love Oracle ไพ่ Tarot วันนี้นะมีความพิเศษ เพราะว่าเป็นไพ่หน้าหลังคำทำนายวันนี้อาจเป็นพลังงานของตัวคุณเองก็ได้นะมีโอกาสมีเกณฑ์ที่จะสลับกลับฝั่งกันได้อย่างมาก คลิปแรนดอมเพื่อนๆไม่ต้องเลือกกองไพ่นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์แรงดึงดูดของจักรวาลดลจิตดลใจ ดึงดูดนำพาให้คุณกดเข้ามาฟังคลิปคลิปนี้ไม่มีอะไรบังเอิญคำทำนายทุกคำของแม่หมอเป็นของคุณ Random for you ใครกำลังจะเข้ามาเสน่หาลุ่มหลงคุณ Four of Cups ใครคนนี้เป็นคนที่เสียอกเสียใจนะรู้สึกว่าความสัมพันธ์ตอนนี้ยากเหลือเกินน่ะที่จะกลับเข้ามาในชีวิตคุณนะอย่าว่าแต่มาเสน่หาลุ่มหลงเลย ให้เข้าใกล้คุณให้ได้ก่อนเถิด สถานการณ์คุณกับเขาตอนนี้แยกจากห่างไกล มีรอยร้าวในความสัมพันธ์ มีความเจ็บปวดหรือว่าทะเลาะกัน เลิกลากันไปแล้ว หรือเป็นช่วงยุติความสัมพันธ์ขณะหนึ่ง เรื่องราวนี้ทำให้คุณกับเขาเสียใจเจ็บปวดโดยเฉพาะเขานะ เพราะเขาเป็นคนที่ทำร้ายคุณ เพราะเขาเป็นผู้กระทำ เขาทำให้คุณร้องไห้เสียใจ เขาทำให้คุณเจ็บปวดใจ วันนี้เขาสำนึกผิดแล้ว ทบทวนเหตุการณ์ทุกอย่าง อยากจะเข้าไปในความสัมพันธ์ก็ทำไม่ได้ มองหน้าคุณไม่ติดไม่กล้านะได้แต่นั่งเหม่อลอยคิดถึงเหตุการณ์ในอดีต วันที่มีความสุขกับคุณ วันที่ได้พูดคุยติดต่อสื่อสารกัน พลังงานคุณที่กำลังเศร้าหมอง คิดถึงคุณอย่างมาก Knight of Swords แต่เขายังรักคุณน่ะ แล้วก็มีความรู้สึกหึงหวง มี passion ในวันที่เงียบในวันที่ห่าง นะเกิดจะมีอาการหวงก้างขึ้นมา อยากจะมีบทบาท อยากจะกลับเข้ามานะเขาจะทำความสัมพันธ์นี้ให้มันได้ไปต่อทุกวิถีทางเลย มีแผนการมากมายนะอยู่ในสมองเขาตอนนี้ เขาไม่ยอมนิ่งเงียบแล้วก็เลิกลาตัดจบจากคุณหรอก ความเสน่หา ความลุ่มหลง นะเป็นตัวเร้าให้เขาเนี่ยอยากจะกลับเข้ามา อยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีคุณ และใครคนนี้หากมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งทางกายกันแหละ เขาเสน่หากับคุณมาก จดจำได้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยอะในกิจกรรมที่ทำต่อกัน เขาติดใจนะ เขาลุ่มหลง เขารักใคร่ เขารู้สึกว่าคุณเนี่ยประทับใจ คนคนนี้มีความรู้สึกว่าอยากเป็นเจ้าเข้าเจ้าของมากๆด้วย ไม่อยากให้ใครใกล้คุณ ไม่อยากให้คุณใกล้ใครเป็นอย่างนี้เลย หรือหากยังไม่เคยมีความผูกพันลึกซึ้งทางกาย นะความหมายของเขาเนี่ย energy แบบนี้อยากจะกลับมา ให้ผูกพันลึกซึ้งทั้งกายและใจ คุณจะได้เป็นของเขาแต่เพียงผู้เดียว Five of Swords แต่มันไม่ง่ายขนาดนั้นน่ะ เพราะตอนที่คุณสองคนขัดแย้งกันเนี่ย คุณเจ็บปวดมากนะ เจ็บจนรู้สึกว่าไม่อยากรับเขาเข้ามาในชีวิตแล้ว บางคนทะเลาะกันรุนแรงนะ ด่าว่ากันด้วยคำพูดหยาบคายหรือประชดประชัน หรือว่าเสียดแทงจิตใจอย่างมาก แทงใจดำเลยอะ หรือบางคนอยู่ในสถานการณ์ที่ เงียบไม่มีคำตอบ เหมือนคุณทำอะไรอยู่ฝ่ายเดียวอะนะ พูดกับเขาเขาก็ไม่ตอบ ถามอะไรก็ไม่ตอบ ไม่มีความชัดเจนอะไร คุณเหน็ดเหนื่อย คุณเสียใจนะ คุณรู้สึกว่าไม่รู้เหมือนกันว่าจะอยู่ตรงนี้ไปทำไม คุณได้บอกเลิกบอกลา หรือว่าก่อนที่จะออกมาเนี่ยได้ถามเขาไปแล้วว่าเป็นอะไรกัน สารภาพแบบไหน นะ ความเจ็บปวดใจของคุณเนี่ยมากมาย ยากที่ใครคนนี้จะกลับเข้ามาแสดงพฤติกรรม แสดงความรู้สึกเสน่หาลุ่มหลงนะ เขาต้องพิสูจน์อะไรอีกมาก เพราะเขาทำให้คุณเจ็บมาเยอะ Five of Wands คุณเคยต่อสู้กันมาแล้วอ่ะ ฟาดฟันเชือดเฉือนประชดประชันกันด้วยคำพูด บางคนก็มีลงไม้ลงมือนะ พออารมณ์ร้อนขึ้นมาเนี่ย ไม่มีสติยั้งคิด ห้ามมือไม่ทัน ห้ามใจไม่อยู่ คุณเจ็บ หรือบางคนอยู่ในสถานการณ์ที่โดนทำร้าย โดนหลอกลวง นะ เขาเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์ต่างๆ หวังผลประโยชน์ในเรื่องเงิน ในเรื่องเซ็ก หรือไม่ได้มีความจริงจังจริงใจกับคุณนะ ทะเลาะกันทุกวี่ทุกวันนะ หรืออยู่ในสถานการณ์ที่คุณต้องยอมเขาอยู่ตลอดเวลา ให้เขาเอาเปรียบ ให้เขาเห็นแก่ตัว Nine of Pentacles แต่ในเวลานี้เขาหูตาสว่างแล้วนะ เขาเสียใจมากๆกับการกระทำที่เขาเคยทำ เขาอยากแก้ไขแก้ตัว เขารู้แล้วว่าคุณคือคนที่มีค่ายิ่งต่อหัวใจ เขาไม่อยากที่จะสูญเสียคุณไปจริงๆ เขายินดีที่จะปรับปรุงตัว อยากจะมาอธิบายนะ อยากจะกลับเข้ามาทำให้ความรู้สึกของคุณดีขึ้น แล้วตัวของเขาเองเนี่ย หากมีปัญหากับคุณนะในเรื่องการเงิน หรือในอดีตเขาเห็นแก่ตัวเรื่องเงินให้คุณออกมากกว่า ให้คุณเปย์คุณ support หรือช่วยเหลือเขาเรื่องการเงิน การที่เขาอยากจะกลับเข้ามาครั้งนี้ ความเสน่หาลุ่มหลงเนี่ยเขาจะยุติธรรมกับคุณนะ เขาจะเปย์เขาจะจ่าย เขาจะออกเงิน หรือเขาจะให้เงินคุณ หรือเขาจะคืนเงินคุณ มีการคิดเรื่องเงินด้วย The Moon เขาทุกข์เขาเครียดมากๆ ทุกวันนี้นอนไม่ค่อยหลับหรอก สะดุ้งตื่นขึ้นกลางดึกหรือว่าฝันร้ายอยู่บ่อยๆเลย ฝันถึงวันที่ทะเลาะกับคุณหรือวันที่เดินจากคุณมานะ เขาเสียใจและรู้สึกผิดมากๆเลยอ่ะ ความรู้สึกเสน่หาลุ่มหลงกับคุณยิ่งมีเยอะมากเลย ในวันที่รู้สึกว่าไม่มีโอกาสไม่มีสิทธิ์ที่ได้ใกล้ชิดได้ครอบครองนะเนี่ยเหมือนกับน้องหมาสองตัวเนี่ยมองเงาพระจันทร์ ได้แต่หอนนะจ๊ะ ทำอะไรไม่ได้ เอื้อมไม่ถึง อารมณ์อาการเป็นแบบนี้เลยอ่ะ คิดถึงคุณแทบใจจะขาดนะ ก่อนนอนเนี่ย พลิกไปพลิกมาหยิบโทรศัพท์ดูก่อนแล้ว ส่องคุณก่อนแล้ว ก็ไม่ได้มีอาการที่จะดีขึ้นเลยอ่ะ ยังทุกข์เหมือนเดิม ยังเจ็บปวด ยังเสียใจรู้สึกผิดเหมือนเดิม Six of Cups ใครคนนี้มีพลังงานคนที่อายุน้อยกว่าคุณนะ หรืออายุต่างกันมากๆ อายุมากกว่าก็ได้ เป็นคนที่คุณกับเขาอ่ะเคยอยู่ในความสัมพันธ์กันละ เคยคุยกันมาละ เป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนแล้วก็ห่างกันไป หรือหากคบกันถึงขั้นเป็นแฟน สถานการณ์ตอนนี้ก็คือแยกกันอยู่ ต่างคนต่างอยู่ มีปัญหารอเคลียร์ หรือในความรู้สึกคุณคิดว่ามันจบไปแล้วก็ได้ แต่เขากลับมาเขาไม่จบกับคุณค่ะ จะกลับมาง้อ จะกลับมาขอโทษ จะกลับมาอธิบาย จะกลับมาปรับความเข้าใจ เสน่หาและความลุ่มหลงในตัวคุณยังมีอย่างมากมายนะ ถึงแม้จะเกิดปัญหาใดๆก็ตาม เมื่อเขาคิดถึงคุณนึกถึงคุณน่ะ ก็ยังเหมือนกับเนี่ยดอกไม้นะที่สวยงาม ใจเขายังฟู เขายังยิ้มหวานยิ้มออกทุกครั้งเลย เวลาที่นึกเวลาที่คิดถึงคุณ Eight of Wands เขาจะกลับมาอย่างมุ่งมั่นตั้งใจและจะพุ่งทะยานในความสัมพันธ์ด้วย เขาจะยอมคุณทั้งหมดอ่ะ ความเสน่หาลุ่มหลงเนี่ยไม่อาจที่จะทำให้เขาไปจากชีวิตคุณได้นะยังรัก แล้วเรื่องเสน่หาราคะเนี่ยมีมากนะมากจนที่เขาคิดว่าเคมีตรงกันถูกจริตกัน อยากให้คุณเป็นภรรยา อยากให้คุณเป็นสามีเป็นครอบครัวกัน ใครคนนี้นะเวลาอยู่ใกล้คุณอ่ะเหมือนมีพลังงานพิเศษบางอย่าง เขาปึงปังดึงดังมากๆเลยอ่ะนะรู้สึกเร่าร้อน รู้สึกเสน่หา มี passion มีอารมณ์ต่อคุณตลอดเวลา พลังงานหนักหนาสาหัสอยู่นะ ตัดใจไม่ได้หรอกนะ เขาทั้งรักทั้งลุ่มหลง มีเรื่องเสน่หาราคะกับคุณ Ten of Swords ตอนนี้เขาทุกข์ใจมากๆ เขาทรมานใจมากๆ กลับมายาก ยากมากเลยอ่ะ คุณอาจจะบล็อกเขาไปแล้วอ่ะ ไม่รู้จะติดต่อยังไง ไม่รู้จะติดต่อทางไหน ได้แต่ภาวนาว่าขอให้คุณใจอ่อนปลดบล็อก แล้วก็ส่งสัญญาณบอกเขาสักหน่อยเถิดว่าปลดบล็อกแล้วเขาจะได้กลับมา ใครคนนี้ก็หาทางออกไม่เจอเลยนะ 10 ดาบแทงร่างพรุนเลย เสียใจเจ็บปวดกับการกระทำที่เคยทำให้คุณเสียใจ แล้วตอนนี้ก็มืดแปดด้านไม่รู้ว่าจะกลับไปติดต่อช่องทางไหน หรือก่อนที่จะแยกจากการทะเลาะกันรุนแรงทำให้เขาเข้าใจว่าคุณโกรธเกลียดเขาไปแล้ว เขาก็เลยรู้สึกว่ามันยากมากๆที่จะกลับมาในความสัมพันธ์ได้นะ ความเสน่หาลุ่มหลงที่มีอย่างมากมายเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเข้าถึงคุณได้หรือไม่ เป็นความเหน็ดเหนื่อยท้อแท้ใจแล้วก็เจ็บปวด King of Swords แต่สุดท้ายใครคนนี้จะตัดสินใจชัดเจนหนักแน่นมั่นคง อย่างแรกเลยจะชัดเจนกับตัวเอง อะไรที่ทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจเขาจะไม่ทำ เขาจะเป็นคนใหม่ เขาจะปรับปรุง และเขาจะชัดเจนในความสัมพันธ์ครั้งนี้ ทำให้คุณรู้ว่าเขายังรักคุณยังต้องการคุณ เขาจะสู้ หากคุณน่ะมีคนคุยคนอื่น หรือมีใครคนอื่นในความสัมพันธ์ คนนี้เขาสู้นะ เขาจะไปสืบเสาะว่าคนนั้นเป็นใครยังไงนะ เขาจะงัดกลเม็ดไม้เด็ดมาจีบคุณอีกครั้ง มาครอบครองหัวใจคุณให้ได้ Two of Wands และเขาจะทำได้ด้วยนะ เพราะคุณยังมีใจ คุณยังรักเขา คุณเป็นคู่กัน เป็นคู่แท้ด้วย ต้องเคียงข้างกันไปอย่างนี้จนแก่จนเฒ่า อดีตเนี่ยเขาเคยทำผิดมากก็จริงนะ แต่ถึงเวลาที่แสงสว่างส่องมามีสติปัญญาขึ้นมาทันที จากร้ายกลายเป็นดีเลย เหตุการณ์เลวร้ายใดก็ตามสำนึกผิดคิดได้เปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนใหม่ และเมื่อเขาเป็นคนที่น่ารักอย่างนี้ เป็นคนที่นิสัยดีขึ้นมาก เป็นคนที่มองเห็นหัวใจคุณนะ คุณจะใจอ่อนนะคุณจะรักเขาอ่ะ คุณจะเสน่หาลุ่มหลงกับเขาเช่นกัน นะเนี่ยสองไม้เท้ายังก็ต้องเคียงข้างกันต่อไปอ่ะ เรื่องราวความรักความสัมพันธ์ที่มีปัญหาจะดีขึ้นจะได้ปรับความเข้าใจกัน The High Priestess ตอนนี้เขามีแผนการบางอย่างอยู่ในสมองอยู่ในหัวใจเขานะ เรื่องเกี่ยวกับการย้อนคืนกลับมาในชีวิตคุณนี่แหละ ว่าจะง้อคุณยังไง จะอธิบายแบบไหน คุณจะมีคำถามอะไร อารมณ์คุณจะเป็นยังไง เขาจะเตรียมตัวเตรียมการบ้านมาอย่างดี และสิ่งหนึ่งที่ยังอยู่ในใจเขาเสมอ คือเขาเนี่ยรักคุณอยู่นะ และมองว่าคุณน่ะเป็นคนที่สำคัญมากที่สุดดีที่สุดในชีวิตนี้แล้ว อยากจะกอดเก็บคุณ อยากจะได้รับโอกาส อยากจะกลับมาใกล้ชิดเสน่หาลุ่มหลงกับคุณ และไพ่นักบวชหญิงเนี่ยนะ อีกความหมายหมายความว่า ในอดีตหากเขาเนี่ย ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเป็นคนมีความลับ คบไม่เปิดเผยไม่ชัดเจน หรือถ้าคุณมีเซ็กกันแล้วมีความผูกพันลึกซึ้งทางกาย แต่เขาไม่เปิดเผยเรื่องสถานภาพ กลับมาครั้งเนี้ยเสน่หาลุ่มหลงหนักมาก แล้วก็จะยอมที่จะเปิดเผยเปิดตัวให้สถานภาพที่ชัดเจนอย่างมาก จะไม่ปิดบังจะไม่แอบซ่อนนะ คุณจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการ คุณจะพึงพอใจ Page of Pentacles เขายังเห็นคุณค่าของคุณอย่างมาก เขาจะกลับมาพร้อมกับเงิน และมีเกณฑ์อย่างมากที่พลังงานคนนี้มีปัญหาคุณเรื่องเงิน หรือติดค้างเรื่องเงินบางอย่างกับคุณนะ จะกลับมาเคลียร์หนี้ จะกลับมาใช้หนี้ หรือหากไม่ได้มีปัญหาเรื่องเงินกัน คือเขาอะอยากจะซื้อหรืออยากจะให้ของบางอย่างกับคุณ เป็นของที่มีมูลค่าด้วยนะ อาจให้เงินก้อนใหญ่ก็ได้นะ เขียนเช็คมูลค่ามาก หรือว่าซื้อแก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดา ซื้อสิ่งที่มีมูลค่าให้คุณรู้ว่าเขาลงทุนกับคุณนะ เขาจะเปย์คุณแล้วนะ เขารักคุณจริงๆ เขาอยากสมหวังในความรักครั้งนี้ Seven of Cups ความรักความสัมพันธ์นี้นะ เขาได้ไปขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเขา ขอให้คุณใจอ่อน ขอให้คุณเปิดโอกาสนะ และคุณก็จะเปิดโอกาสด้วย เขาจะทำให้ความสัมพันธ์ทุกอย่างเป็นเหมือนรักแรกพบ ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณโชคดีมากๆ ที่ได้ให้โอกาสเขา เขาจะทำอย่างนี้เขามั่นใจนะ ว่าเขาเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ เขามั่นใจว่าเขาจะง้อคุณได้สำเร็จ แต่ในใจที่แท้จริงอ่ะ เขาก็ตั้งใจจริงๆแหละ ที่จะเป็นคนที่ดีจริงๆ ให้กับคุณในความรักครั้งนี้ Eight of Swords ใครคนนี้นะที่กำลังจะเข้ามาเสน่หาลุ่มหลงคุณนะ เขาทุกข์มาก กรรมตามทันเขาแล้วเนี่ย เขาเจ็บปวดแสนสาหัสทรมานในจิตใจ กับความผิดมากมายที่เคยทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจอะ แล้วคุณเองก็ใจแข็งนะ คุณเองก็ไม่ได้เป็นฝ่ายที่จะส่งพลังงานหาเขาก่อน เหมือนเขาเนี่ยกลับไม่ได้ไปไม่ถึงอะ ไม่รู้จะทำยังไงจริงๆอะ ได้แต่เครียดคิดมากยืนอยู่ที่เดิม เขาก็หวังว่าความโกรธ ความเสียใจนะ ความน้อยใจ หรือถ้าคุณเกลียดเขาไปแล้วอะ อยากให้ความรู้สึกเหล่านั้นมันเจือจางลง อยากจะรอเวลาสักพักหนึ่งนะ แล้วก็ค่อยๆเข้าไปในชีวิตของคุณ ใครคนนี้นะ เขามีความรู้สึกว่า เขาตัดคุณไม่ได้ เหมือนถูกมัดเอาไว้อย่างเงี้ย ยังคิดถึง ยังเสน่หา ยังลุ่มหลงกับคุณอย่างมาก The Hangman โอ้ คนนี้ไหวไหมเนี่ย เครียดทุกข์มากๆเลย ชีวิตเนี่ยนะ ไม่มีความสุขเลย ตั้งแต่วันที่ทำร้ายคุณ ตั้งแต่วันที่ทำให้คุณเสียใจนะ ตั้งแต่วันที่เขาเนี่ย ทำให้เหตุการณ์ทุกอย่างมันพังแบบนี้ กินไม่ได้นอนไม่หลับเลย รู้สึกเจ็บปวด รู้สึกผิดอย่างมาก อยากกลับมาให้คุณให้อภัยก่อน โอกาสเอาไว้ที่หลังเถอะ ให้คุณให้อภัยก่อนเถิด นะ เป็นอย่างนี้เลย ความผิดที่เขาทำกับคุณนะ รุนแรง กรณีที่1 นอกกายนอกใจ ไม่ซื่อสัตย์ซื่อตรง กรณีที่2เนี่ย เป็นเรื่องผลประโยชน์ เอาเปรียบคุณเรื่องเงิน หรือกุเรื่องต่างๆนานานะ ที่เกี่ยวกับผลประโยชน์เรื่องเงิน นะ 3 เขาเนี่ยหลอกลวงคุณทุกอย่างอะในความสัมพันธ์ตั้งแต่เริ่มต้นอะเขามีคนของเขาอยู่แล้วอะในความสัมพันธ์อะนะแต่บอกว่าโสดก็หลอกคุณไปอะเป็นอย่างนั้นนะ เป็นเรื่องที่สาหัสสากรรจ์อะที่คุณให้อภัยไม่ได้จึงได้เลิกลาแล้วก็ห่างไกลยุติในความสัมพันธ์แบบนี้ เสียใจมากแล้วตอนนี้ นะรู้สึกผิดจริงๆ ให้ทำอะไรก็ได้ให้คุณให้อภัยเขาเถิดเขาอยากกลับไปขอโทษคุณให้คุณยกโทษให้คุณอโหสิกรรมให้ นะความรู้สึกรักเสน่หาลุ่มหลงก็ยังมีในใจเขาอย่างมากมายแต่กว่าจะถึง สถานการณ์ที่จะไปแสดงความเสน่หาลุ่มหลงกับคุณได้อะใช้เวลานานคนนี้ต้องพิสูจน์ตัวเองนะต้องพิสูจน์หัวใจว่าจริงใจจริงจังกับคุณจริงๆ ต่อไปแม่หมอเปิดไพ่ Oracle ให้นะคะ Do something for someone ทำบางสิ่งเพื่อใครบางคน เขาไม่เคยทำอะไรเพื่อคุณเลย มีแต่คุณทำให้เขา มีแต่เห็นแก่ตัวกับคุณ มีแต่เอาเปรียบคุณ ตอนนี้เขาคิดได้ละ ถึงเวลาที่เขาจะเป็นผู้ให้ ถึงเวลาที่เขาจะต้องทำเพื่อคุณทุกอย่าง เพื่อให้คุณหายเจ็บปวด เพื่อเยียวยาหัวใจคุณ เพื่อให้คุณเนี่ยรู้ว่าเขารักคุณและรู้สึกผิดจริงๆ นะ เขาเนี่ยจะให้ความสนใจใส่ใจ จะทำทุกอย่างเลยอะนะ ปลอบประโลมหัวใจคุณจากความเจ็บปวดที่เขาเคยทำในอดีต Like attract like ดึงดูดสิ่งที่คล้ายกัน ไพ่กำลังจะบอกคุณนะ ว่าให้คุณน่ะ คิดดีคิดบวก ทำตัวเองให้อยู่ในพลังงานบวก เพราะคนคนนี้เขาเป็นแดนลบแหละ เขาเป็นอวตารด้านมืด ถ้าคุณยิ่งทำตัวเองให้เป็นพลังงานลบ เขากลับมาครั้งนี้ก็จะมีปัญหากันอีก ก็จะทะเลาะกันเรื่องเดิมๆ ทำตัวเองให้มีความสุข ให้เขาทรมานอยู่ฝ่ายเดียว ให้เขาพยายามในการที่จะกลับมาแก้ไขสถานการณ์ เพราะว่าแรงดึงดูดเนี่ยนะจะให้สิ่งที่คล้ายกันเหมือนกันมาเสมอ หากคุณอยากเจอสถานการณ์ที่ดี อยากเจอเขาในเวอร์ชั่นใหม่ที่เป็นคนดี เป็นพ่อพระ และเป็นคนที่กลับตัวกลับใจ พลังงานบวกของคุณ ความสุขของคุณนะ จะเป็นแรงดึงดูดคนคนนั้น คนเดิมแต่นิสัยใหม่เวอร์ชั่นใหม่ เข้ามาทำให้คุณมีความสุขได้ รับด้วยความรักและความชื่นชม ไพ่กำลังจะบอกว่า ถ้าเขากลับมาครั้งเนี้ย ถ้าหากคุณรู้สึกว่าคุณยังอยากให้โอกาส อยากให้อภัย เขาทำดี เราก็รับสิ่งที่ดีนั้น ถ้าเขาทำดีแล้วคุณยังรักก็ชื่นชมเขาไป เขาจะได้มีกำลังใจที่จะทำดีต่อไป อย่าประชดประชัน อย่ากระแนะกระแหน เสียแทงด้วยคำพูด ตอกย้ำความผิดของเขาเดิมๆซ้ำๆ เพราะถ้าหากเป็นเช่นนั้น ใครคนนี้ก็จะผ่านบททดสอบที่ยากเย็นมาไม่ได้ เขาจะเติบโตและตื่นรู้ไม่ได้ เพราะคุณเนี่ยเหยียบย่ำความผิดเขาซ้ำๆอยู่ที่เดิม นะยอมรับว่าเรื่องราวนี้มันเกิดขึ้นแล้วผ่านไปแล้ว แล้วก็ยอมรับถ้าหากเขาจะทำสิ่งที่ดีให้เปลี่ยนแปลง ถ้าหากเขาแสดงความรักที่ดีกับคุณ ก็ขอบคุณเขาหรือแสดงความรักตอบกลับก็ได้ นะพลังงานจะดี คุณกับเขาก็จะสามารถมาเริ่มต้นด้วยความบริสุทธิ์ใจจริงใจต่อกันได้อย่างแท้จริง Consider your foundation พิจารณารากฐานของคุณ ดูซิว่าคุณมีความมุ่งมั่นในเรื่องความรักมากแค่ไหน เพราะใครคนนี้พอเขากลับมารอบนี้นะ เขาอยากสร้างครอบครัวกับคุณเลย อยากแต่งงานเป็นคู่ครองคู่ชีวิตให้คุณเป็นภรรยาให้คุณเป็นสามีเขา ความรักเสน่หาลุ่มหลงมาเต็ม ไพ่จึงได้บอกในส่วนของคุณนะว่า คุณจริงจังกับคนนี้แค่ไหน คุณยังรักเขาได้เหมือนเดิมจริงๆหรือเปล่า ถ้าคิดว่าไม่เหมือนเดิมแล้ว ก็อย่ารับเข้ามาก็ปฏิเสธไป นะ เพราะว่าใครคนนี้สุดท้ายอ่ะ ถ้าเขากลับเข้ามาแล้วเขาจริงจังจริงใจกับคุณน่ะ ถ้าคุณคิดว่าคุณไม่ได้อยากจะไปถึงจุดนี้ที่จะเป็นครอบครัวกับเขาอ่ะ จะกลายเป็นคุณที่จะใจร้ายกับเขาเองนะ ฉะนั้นถ้ายังรัก ก็ให้โอกาสให้อภัยแล้วก็เริ่มต้นกันใหม่ด้วยดี เพราะความสัมพันธ์ครั้งนี้จะถูกพัฒนาไปจนถึงขั้นเป็นครอบครัวกัน มีรากฐานที่มั่นคง ลงหลักปักฐาน แต่งงาน ซื้อบ้านอยู่ด้วยกันจะเป็นเช่นนี้ นะ เพราะเขาเนี่ยทั้งรักทั้งเสน่หาลุ่มหลงกับคุณน่ะ ถ้าคุณให้โอกาสครั้งนี้เขาไม่มีวันที่จะปล่อยคุณแน่ตลอดชีวิตนี้ Take a chance on love เสี่ยงโชคเรื่องความรัก การตัดสินใจครั้งนี้คุณก็ยากลำบาก เพราะคุณก็กลัว คุณก็ไม่แน่ใจว่าเขากลับมาจะไม่ทำร้ายคุณจริงๆใช่ไหม เขากลับมาจะจริงจังจริงใจจริงๆใช่ไหม คุณก็หวาดกลัว แต่ไพ่บอกว่าความรักก็ต้องเสี่ยงดู ถ้าคุณกล้าที่จะเสี่ยง เขาก็กล้าเหมือนกันที่จะเปลี่ยน นะ ความรักครั้งนี้ จะกลับเข้ามาในชีวิตคุณนะ เขาจะมารักมาเสน่หามันลุ่มหลงในตัวคุณอย่างมาก ชีวิตรักของคุณจะเปลี่ยนไปตลอดกาล คุณจะสมหวังในความรัก คุณจะได้รับความรักที่ดีที่สุด สมหวังในความรักจากคนเดิมที่เคยทำร้ายความรู้สึกคุณ หรือเคยทำลายความรักให้มันพังคามือ เขาอยากจะเปลี่ยนแปลงจริงๆ จากดำกลายเป็นขาว จากร้ายกลายเป็นดี เพราะเขารู้แล้วในนาทีนี้ว่าเขารัก เสน่หาและลุ่มหลงในตัวคุณอย่างมาก แม่หมอขอจบคำทำนาย Random for You วันนี้แต่เพียงเท่านี้ ขอให้คุณมีแต่ความสุข ประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ปรารถนา การเงินการงานความรัก แม่หมอขอกำลังใจด้วยการกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดแชร์ และจะกราบขอบพระคุณมาก หากเพื่อนๆจะดูโฆษณาโดยการไม่กดสคริปต์ข้าม ก็คิดว่าเป็นค่าครูของแม่หมอแล้วกันนะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ